รายการ AVA GAME นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกม Rodeo Stampede นะคะ ซึ่งเกมนี้จะเป็นแนว Endless Running นะคะ เกมเนี่ยก็จะเป็นภาพคล้ายๆตัวต่อเลโก้นะคะ ส่วนในเรื่องเกมเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆเป็นคาวบอยหนุ่มสุดหล่อนะคะ ที่คล้ายๆแบบว่าในเกมเนี่ยจะมีระบบจับสัตว์นะคะ สัตว์ที่เราต้องการจะขี่ก็มีช้างยีราฟม้าจระเข้แล้วก็นกกระจอกเทศนะคะ แต่เมื่อกี้แอบเห็นว่ามีนกด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นให้ดูกันเลยนะคะ กดเพลย์เลยค่ะ โอ้มาถึงก็ได้ช้างเลย โอเค เริ่มใหม่เนาะ ช้างเนี่ยสามารถจะชนสัตว์แล้วก็ต้นไม้ที่อยู่ข้างหน้าได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสัตว์ตัวเล็กๆเนี่ย จะไม่สามารถชนสิ่งที่อยู่ข้างหน้าได้นะคะ โอ้ย โอ้พลาดอีกแล้ว โอ้ มือมันลั่นหรือว่าที่ทัดไม่ดี ในการเราต้องคอยหลบต้นไม้ที่อยู่ข้างหน้านะคะ ถ้าเห็นมีเครื่องหมายตกใจนี้แสดงว่ามันหมายถึงว่าให้เราเปลี่ยนตัวนะคะ เพื่อไปขี่ไอ้ตัวที่อยู่ข้างหน้านะคะ ในการที่จะกระโดดนะคะ ให้ปล่อยมือจากจอนะคะ ให้ปล่อยมือจากจอค่ะ แล้วก็ ให้พอเรากระโดดปุ๊บใช่ไหมคะ เราก็ต้องกะระยะค่ะ นี่ค่ะ เหมือนกับว่าถ้าเกิดเราจะเข้าไปจับอะค่ะ เราก็ต้องกดอีกครั้งนึงเหมือนกับว่าอันนี้คือเครื่องหมายตกใจเนาะ โอเค อันนี้เราก็กดไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปล่อยมือนะคะ แล้วก็กดลงไป อันนี้ค่ะ ถ้าเกิดเป็นสัตว์ตัวเล็กด้วยกัน แต่เราไปชนตัวข้างหน้าก็จะตายอะค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นช้างเนี่ยก็จะไม่ตาย อะจีอะจี โอ้ เมื่อกี้เป็นไม่ทัน เมื่อกี้ที่เห็นเป็นกล่องไม้ๆคือกล่องเหรียญนะคะ ให้เราเหรียญเนี่ยสามารถเอาไปอัปเกรดฟาร์มของเราได้นะคะ เราจะมาดูกันว่าอัปเกรดฟาร์มทำไงเนาะ เดี๋ยวนี้ขอเล่นไปเรื่อยๆก่อน ถ้าเราได้ช้างนะคะ เราก็ชนชนชนไปเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะล้ม แต่ถ้าขึ้นเครื่องหมายตกใจงี้ให้รีบเปลี่ยนตัวทันทีนะคะ เดี๋ยวเราจะกลายเป็นว่าเราจะหล่นจากตัวช้างอะค่ะ อันนี้ค่ะให้จับไปเรื่อยๆ มาขวางทำไม โอ้ถ้าช้างชนช้างนี่ก็ไม่ได้นะคะ โอเค ทำไมไม่เจอเหรียญเลยอ่ะ เจอแล้ว โอเค ต้องคอยหลบพวกต้นไม้แล้วก็ก้อนหินด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะตายได้ นี่ค่ะ ต้องคอยเก็บเหรียญนะคะ เพื่อจะได้มีเงินไปอัพฟาร์มนะคะ อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวเล่นให้ดูแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปอัพฟาร์มกันดีกว่า กลับไปที่ zoo เลยนะคะ ก็มาถึงฟาร์มนะคะ ก็ในการเขาเรียกว่าอะไร ถ้าเกิดเราอัพฟาร์มสวยหรืออัพฟาร์มให้สัตว์ที่อยู่ของสัตว์นะคะ สวยงาม เราก็จะได้เงินเข้าสวนสัตว์มากนะคะ เหมือนกับว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ย เขาจะเข้ามาดูสวนสัตว์เราเยอะขึ้น โอเค มันทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะคะ กดไปที่ตัวฟาร์มนะคะ อย่างอันนี้มีเงินอยู่ 239 เหรียญนะคะ บอก Buck from a zebra put other animal away ก็เหมือนกับว่าให้อันนี้คือ new upgrade ไปหนึ่งครั้งแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นสี ทึบๆตรงนี้ค่ะ ช่องหนึ่ง อันนี้เหมือนกับว่าเราอัพไปแล้วเลเวลหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวมาอัปเกรดเลย ก็จะมีของขึ้นนะคะ เหมือนว่าเหมือน สวยงามขึ้นนะคะ มีรั้วมี ที่หลบฝนหรือเปล่า <laughs> โอเค มีฟางด้วย เดี๋ยวเราจะมาอัพ ฟาร์มอะไรเนี่ย ฟาร์มกระทิงหรือเปล่า นี่ ก็จะเหมือนกับฟาร์มม้าลายเมื่อกี้นะคะ อุ้ยตังเหลือ39เหรียญแล้วอะอันนี้เราก็ต้อง อันนี้พอตังเราเหลือแค่นี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะมาทำการเปิดสวนสัตว์ดีกว่า เปิดสวนสัตว์ทำยังไง ให้เห็นคำว่า Open for Business ไหมคะ เหมือนว่าเปิดธุรกิจนะคะ ให้เรากดตัวนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ Open Zoo นะคะ 85 เหรียญ ก็จะมีอะไรเนี่ย รถบินเหรอ แล้วก็จะมีคนเข้ามาในสวนสัตว์เรานะคะ เราก็จะได้ตังค์เพิ่มนะคะ เป็น124เหรียญ เมื่อกี้เพิ่มมา84นะ เพราะว่าเหมือนกับว่าถ้าเราเหมือนค่าเข้าชมนะคะ เราได้มา84เหรียญ แต่ว่าถ้าเกิดเราทำสวนสัตว์เราสวยงามหรือว่าน่าอยู่อะค่ะ ก็จะมีเงินค่าเข้าเยอะขึ้นนะคะ โอเค นี่อะไรเอ่ย อันนี้เหมือนเป็นการกด up level นะคะ เหมือนกับว่าเราผ่านไปเลเวลหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะได้ฟาร์มมาเพิ่มนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนเราได้เหรียญจากค่าเข้าชมมา แล้วก็เรามีเงินนะคะ แล้วก็สามารถผ่านเลเวลต่อไปได้ ก็เหมือนมีไอ้ด่านต่อไปนั้นก็เหมือนเราสร้างฟาร์มเพิ่มนะคะ สวนสัตว์เราก็จะใหญ่ขึ้น โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวมาดูการอัพฟาร์มนะคะ เดี๋ยวนิวจะมาเล่นให้ดูใหม่ แล้วก็ถ้าเกิดถูกใจอาจจะพูดผิดพูดถูกนะคะ เพราะว่าเพิ่งเริ่มพูด cast เกมเป็นคลิปแรกเลย ก็จะฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ รบกวนกด Subscribe หรือติดตามทางด้านล่างคลิปด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ